สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวกมลมาศนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ แบบนี้นะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 95 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 40 เซนติเมตรนะคะจำนวน 2 เส้นค่ะ เรามาเริ่มจากเส้นยาว 95 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ นี่นะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะ เอาเส้นที่ 1 จับมานะคะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกนะคะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่ค่ะ นี่นะคะ รวบเข้ามาแบบนี้ นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนนะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนนี้ไว้ค่ะ นี่ค่ะ ต่อมานะเราจะเอาเส้นล่างสุดนะคะ เส้นนี้ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ 4 เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมานะเราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาสอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 แบบนี้ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นะ เอาเส้นที่จับขึ้นมา1เส้นนะคะ นับ 1 2 3 นะคะ จับพาดข้าม3เส้นไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไปค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะ เอาเส้นนี้นะคะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้ามาในรูที่1นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมานะสอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะแบบนี้นะคะ นี่นะพอเราได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นี่ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่นะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ แล้วเราก็จับลอด2 3เส้นไปนะคะนี่นะจับสอดลอด3เส้นไป แบบนี้ค่ะ สอดลอด3เส้นไปค่ะ นะคะสอดลอด3เส้นไปแบบนี้นะทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เราก็จะจับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะเราจะพับมาด้านหลังนะพับตัดมุมมาด้านหลังนะคะ1ครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ นับ1นับ2นะคะสอดในรูที่2นี้นะแล้วก็ลอด2เส้นมาแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ1 2นะคะแล้วก็ลอด2เส้นมา แบบนี้ พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลัง แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ แบบนี้ค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะเราก็ดึงนะคะค่อยๆดึงไล่ไปนะ ดึงไล่ทีละเส้นไปนะคะนี่ค่ะ นี่นะได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เราก็สอดกลับไปนะ สอดกลับไปเก็บตามแนวริบบิ้นเลยนะคะสอดกลับไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่นะคะเราได้แบบนี้นะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ พับริบบิ้นมาด้านหลังนะคะ1ครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลัง1ครั้งค่ะข้าม1เส้นนะคะมาสอดในรูที่ถัดมานี้ค่ะ นี่นะคะนี่นะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะแล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ นะเส้นสุดท้ายนะคะพับมาด้านหลังค่ะแล้วก็พับมาด้านหลังนะสอดเข้าไปในด้านในนี้นะคะคล้องเข้าไปด้านในนี้ ก็ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ดึงไล่ลงมา ทุกเส้นเลยค่ะแบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ พับขึ้นด้านบนนะคะพับลงมานะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ แล้วเราก็สอดลงไป นี่ พับขึ้นไปด้านบน พับลงมาค่ะบิดเป็นกรวยแบบนี้ แล้วเราก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็พับนะคะพับสอดกลับขึ้นไปเก็บนะ พับสอดกลับขึ้นไปเก็บแบบนี้นะคะ นี่นะ พับกลับขึ้นไปค่ะแล้วก็สอดกลับไป แบบนี้เลยทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ต่อมานะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 40 เซนติเมตรนะคะจำนวน 2 เส้นนะ เราก็จะเอามาสอดเข้าไปนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ เหลือปลายริบบิ้นไว้นิดนึงนะคะ เหลือปลายไว้นิดนึง เวลาเราสอดเก็บเราจะได้เห็นนะคะ แล้วเราก็พับลงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สอดลงไป สอดลงไปแล้วเราดันไว้นิดนึงนะ เดี๋ยวเวลาเราดึงกลับมานี้นะคะ เดี๋ยวริบบิ้นหลุดลงมา หลุดออกมาตามแรงดึงของเรานะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะ พับสอดกลับขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ พับมา แล้วก็พับลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พับมานะ แล้วก็พับลงมา นี่ค่ะ นี่นะคะ พับขึ้นไปด้านบนนะ สอดใต้ปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี่นะคะ ปลายสีเขียวนี่นะ แล้วเราก็ตัดทิ้งค่ะ อีกเส้นหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เราก็สอดกลับขึ้นไปเหมือนกันเลย เราก็เหลือปลายไว้นิดนึงนะคะ เหลือปลายสีเขียวไว้นิดนึง เพื่อเวลาสอดเก็บเราจะได้เห็นนะคะ นี่ค่ะ เราก็ดึงลงมา นะคะ พับขึ้นไปนะ เส้นสุดท้ายนะคะ พับลงมา แล้วก็สอดกลับขึ้นไปนะคะ สอดใต้ปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลี่กลีบออกนิดนึงนะ ให้สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ดอกบัวกมลมาศนะคะ สวยๆง่ายๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ